สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี นี่ก็คืองานประจำของพี่เขยพี่นะคะ ก็คือลุงลินนะคะ ก็ตอนเช้ามืดแกก็จะไปไอตัดหญ้าอย่างนี้นะคะ เอามาให้กับน้องวัวนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ก็ต้องไปตั้งแต่เช้ามืดค่ะ เพราะลุงลินแกจะไอร้อนค่ะทุกคน แล้วเวลาไอแกร้อนแกก็จะเป็นลมค่ะ แกก็เลยต้องไปแต่เช้ามืดนี่ค่ะ บางคนก็บอกว่าอะไรวะ ตอนกลางวันมาทีไรก็เห็นแต่ลุงแกนอนอยู่เนาะทุกคน เพราะว่าแกไม่ทำงานทำการอะไรนะ ก็กลางวันมันร้อนแกก็จะนอนพักผ่อน แต่แกก็จะลุกไปนู่นเลยค่ะ ตั้งแต่นู่นเลยค่ะ ตีตีสี่ตีห้าเลยค่ะ ถ้าแกนอนไม่หลับแกก็ไปค่ะ แล้วก็ไปสว่างอยู่ที่นาค่ะนี่ บางคนก็บอกว่ามันคือสบายแท้ มันนั่งกินนอนกินเงินของไอ้น้องเมียมันให้น้องเมียมันเลี้ยง แต่จริง ๆ แล้วแกก็จะไปทำงานตอนกลางคืนค่ะ เพราะตอนกลางวันแกจะกลัวแดดมากค่ะทุกคน และแกก็เป็นลมค่ะ เพราะว่าลุงลินแกก็จะอ้วนสักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ เอฟ ซี หญ้ามาให้กับวัวค่ะ แล้ววัวมันจะไม่อ้วนได้ไงทุกคน นี่แกบอกว่าหญ้าเยอะมากนะคะ ทุกคน แกก็ต้องไปรีบหามาไว้ก่อน เพราะว่าบ้านมีวันมงคลจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่เร็วไม่ช้านี้นะคะ เอฟ ซี แกก็จะไปหาหญ้ามาตุนไว้นะคะ ให้กับน้องวัวของเราเนาะทุกคนเนาะ น้องวัวของเราทุกคนก็เห็นอยู่หุ่นยังกระช้างเลยนะคะ เอฟ ซี ไก่มันออกมาอีกแล้ว ต้มใบมะขามอ่อนเลย นี่ ทั้งไก่ ทั้งไก่ทั้งไอ้วัวค่ะ ทุกคนขังอยู่ในนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เวลาออกค่ะ ทุกคนถ้าไม่ได้เวลาออกเขาก็จะนอนอยู่ในคอกแบบนั้นค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ดูไอ้นี่อีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องวัวกันเลยนะคะ ทุกคนว่ามันอ้วนขนาดไหนนะคะ และตอนนี้ก็น้องวัวของเราก็ยังไม่ออกมานะคะ ทุกคน เพราะว่าลุงจะจะยังไม่ปล่อยค่ะทุกคน เพราะว่ามันมันยังเช้าอยู่แล้วก็แฉะมากค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะน้องวัวเราก็จะอยู่ในนี้นะคะ เอฟ ซี นี่เดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูดูดูบุญรอดกับบุญปลื้มใจของเราค่ะ ทุกคน หุ่นนี่ยังกระช้างเลยค่ะ ดู ดู เจ้าธันวาเราค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้ลุงแกก็จะขับรถเข้ามาแล้วนะคะ เอฟ ซี เพื่อที่จะเอาหญ้ามาลงค่ะ นี่ค่ะแกก็จะจอดตรงนี้แล้วก็เอาหญ้าลงให้กับน้องวัวของเราเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ลุงก็จะใส่ ใส่หญ้าไว้เลยเหรอลุงก่อนที่วัวจะออกเหรอ
ใช่ ก่อนจะเอาออกก็ต้องเอาหญ้าแต่เราจะเอา
แกบอก
ออกสายสักหน่อยเก้าโมง เก้าโมงสิบโมง ถึงจะออก ถ้าออกแต่เช้ามันก็ไม่ค่อยกิน ตอนเช้าก็ต้องให้มันกิน มันจะกินฟางก่อน
อ๋อลุงบอกว่าต้องเอา
ถ้ามันหิวอ่ะ
น้องวัวออกสายๆหน่อยค่ะเพราะว่าออกมาตอนเช้าก็จะไม่กิน แต่ว่าข้างในนั้นก็มีฟางค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะตอนเช้าวัวก็จะกินฟางจะไม่กินหญ้าค่ะทุกคนและบางครั้งนี่เขาก็จะร้องเรียกลุงเลยนะคะเวลาเขาอยากจะออกคอกและมากินหญ้าค่ะทุกคน นี่เจ้าธันวาเราก็อยู่นั่น นี่ค่ะโอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย